สวัสดีพี่น้องเด้อ นะฮะสวัสดีนะครับพามาชมบรรยากาศข้างนอกโอ้แดดคือส่องค่ะเดี๋ยวพี่น้อง อืมสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ อ๋อเดี๋ยวพัน ไอถ่ายให้ดูนะพี่ๆนะ นะบรรยากาศข้างนอกนะพี่ๆนะโอ้โอ้โอ้หงายหลังพี่น้อง แดดแรงนะฮะแดดแรงนิดนึง สวัสดีนะครับ ขยับกล้องนิดนึงเด้อพี่ๆเด้อ เราขึ้นลายนอนแล้วก็แล้วนะโอ้แสบแดดตะเวนพี่น้องตะเวนส่องฮอดหน้าผากคอยพี่น้องนะฮะ ตะเวนส่องตาพี่น้องเอ้ยนะฮะ พันพระอยู่นี่นะพันพระอยู่นี่นะพี่พี่เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวให้ดูพันพระอยู่นี่เด้อสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านนะครับผม ตะวันส่องตาพี่พี่เออ ตะเวนส่องตาคอย เออพี่น้องเอ้ย นะฮะ แสงส่องตานะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งหนึ่งล้านดวงใจเด้อ ขอบคุณนะครับผม อ่าให้ดู ให้เบิ่งบรรยากาศขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับ ทั้งนั่งไลฟ์เนาะทั้งนั่งไลฟ์ทั้งนั่งดูอ่า ลูกค้านะฮะ ขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจนะครับผมดูบรรยากาศพี่ๆบรรยากาศนะฮะบรรยากาศด้านหน้าโอเคดูนะบรรยากาศดีไหมพี่ๆบรรยากาศคือสวยมากนะครับ เราอยู่ที่ริมห้วยนะครับเราอยู่ที่ริมห้วยนะครับผม พามาชมบรรยากาศที่ริมห้วยนะครับเราก็จะแพนกล้องให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ นะครับอย่าเพิ่งตาลายกันเด้อพี่ๆเด้อนะฮะ นี่สวยไหมพี่ๆสวยไหม นี่พันพระนั่งอยู่แถวบ้านนี่แหละแต่อยู่ข้างนอกนะฮะนอกสถานที่นะครับผม พันพระอยู่นอกสถานที่เด้อ เนาะ บรรยากาศบรรยากาศนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกทุกท่านขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจนะครับ ขอบคุณทั้งเจ็ดล้านดวงใจเด้อ โอ้ขอเปลี่ยนหม่องก่อนพี่น้องก่อนแสงทางตาขอพี่น้องก่อนแสบตา เอาห้อนนะ เออ เนาะเดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องก่อนนะพี่ เออขยับกล้องก่อนเด้อ นี่พี่น้องเบื้องป่านี่ เบื้องป่าในน้ำมันจะเป็นแนวใดพี่น้องอืม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนเออปรับกล้องแป๊บหนึ่งขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้อง ขอบคุณทั้งสี่ล้านดวงใจหนึ่งล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณนะครับผม ผู้เดชเนี่ยก็มาทางใส่หน้าผากคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งสองล้านดวงใจนะครับ สองล้านเลิฟนะฮะเจ็ดล้านดวงใจสองล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทั้งสิบห้าล้านดวงใจสองล้านเลิฟนะครับ นี่นี่พรพระพามาชมบรรยากาศพี่ๆ เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูหลายๆจุดนะพี่ๆนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี้สวยนะ มุมนี้สวยพี่ๆ ขอบคุณทั้งสามสิบสองล้านดวงใจนะครับ นี่พี่ๆจ๋าเป็นยังไงสวยไหมสวยไหม สวยไหมบรรยากาศสวยไหมพี่ๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทั้งสามสิบสองล้านดวงใจนะครับผมสามล้านเลิฟนะครับ ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องปลาลายลายได้อพี่น้องในห้วยปลาลายพี่น้อง อันมองที่พรพานังนี่ก็สิมีบ้านตากอากาศเด้อพี่น้องจะมีบ้านตากอากาศเนาะอืม เดี๋ยวให้ดูเนาะ ทั้งนั่งไลฟ์สดทั้งนั่งดูร้านนะพี่ๆนะมันอยู่ใกล้ละใกล้ละแวกเดียวกันนะครับ นี่